โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมโจนะครับผมและก็วันนี้นะครับเราอยู่เกม Blox Fruits นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปหลอมเจ้าสามดาบโซโลกันนะครับผมก็คือเป็น triple katana เลยนะไม่ใช่ไปหาจุดนะครับผมเหมือน อี พี ที่แล้วนะครับผมก็อ่าของที่เราต้องมีนะครับก็มีแค่อ่าซันไดแล้วก็โซซุยแล้วก็อ่าวาโดนะครับเก็บมาร์ทให้ครบและตอนนี้ผมยังไม่ได้เก็บมาร์ทเลยสักอันนะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปเก็บมาร์ทก่อนนะครับผม mastery เนี่ยก็อ่าเก็บไปครบเลยนะครับเล่มหนึ่งเนี่ยเก็บประมาณสามร้อย mastery นะครับผมก็รวมๆแล้วเก้าร้อย mastery นะครับยังไม่รวมกับสามดาบนะครับผมถ้ารวมกับสามดาบแล้วเนี่ยก็บวกไปอีกสามร้อยห้าสิบ mastery นะครับเพราะว่าเป็นดาบ legend เนาะมันก็ mastery เยอะ มากๆนะครับผม ก็โอเคครับก็วันนี้นะครับไปเราไปเก็บมาร์ทกันก่อนดีกว่า <laughs> ไป let's go โอเคครับตอนนี้ผมก็กำลังเก็บมาร์ทอยู่นะครับเก็บมาร์ทที่ไวที่สุดนะครับก็จะเป็นเจ้าเกาะของบิ๊กมัมนะครับผมเป็นเกาะตรงนี้เลยนะเกาะอ่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นเกาะโกโก้หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าเกาะตรงนี้คือเกาะอะไรนะครับผมจะเก็บตรงนี้ครับเก็บวนเกาะไปเรื่อยๆครับเกาะหนึ่งมันจะมีอยู่ประมาณสี่ชุดนะครับก็เก็บรวมๆแล้วแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเองนะครับผมสำหรับเจ้าสามดาบเนี่ยเก็บแป๊บเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีโปรแกรมก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมนะครับผมเล่นมือ ล้วนๆเลยตั้งแต่เวลหนึ่งยันเวลสองร้อยห้าสิบ มือล้วนๆนะครับผมไม่มีโปรแกรมอะไรทั้งสิ้น โอเคครับไป let's go ฟาร์มยังไงวันนี้ต้องฟาร์มฟาร์มฟาร์มให้เสร็จครับผม เพราะว่ากูก็บ้าเนาะไอ้เหี้ยทำคลิปอะไรแบบนี้ เป็นช่องอื่นเนี่ยเขาเขาใช้โปรแกรมแป๊บเดียวครับ <laughs> แต่ช่องผมเนี่ยคือฟาร์มมือสดๆนะครับผมก็โอเคครับตอนนี้ก็เหลือแค่วาโดนะครับเป็นเล่มสุดท้ายนะครับเก็บให้ครบสามร้อย mastery ตอนนี้ก็จะครบเลยนะครับขาดแค่อีกแค่สองตัว นะครับอีกแค่สองตัวเท่านั้น ตัวหนึ่งอีกแค่ตัวหนึ่งอีกแค่ตัวเดียวจะครบสามร้อยแล้วเอาแค่สามร้อยพอแล้วโอเคครับตอนนี้ครบสามร้อยแล้วเราต้องไปโลกสองนะครับเพื่อที่จะทำการหลอม mastery นะครับตอนนี้ขอแปลงร่างกลับเป็นร่างเดิมแล้วก็ขอ warp ไปที่อ่าท่าเรือเลยก็แล้วกันเพราะว่าผมขี้เกียจวิ่งไปนะครับขี้เกียจพายเรือด้วย โอเคครับไป let's go โอเคครับตอนนี้ก็เก็บครบหมดแล้วนะครับขอเปลี่ยนเป็นอ่าเจ้าหอกคาตากุริก่อนนะครับเพราะว่าผมถนัดเจ้าหอกคาตากุริทุยคาตากุรินะครับกับอ่าเจ้าดาบกาเวตี้นะครับผมถนัดสองดาบนะครับเพราะว่ามันมีท่าดึงนะครับท่าดูดท่าดึง โอเคครับตอนนี้เราต้องวิ่งไปเกาะอ่าต้นไม้นะครับผมเกาะเขียวนะครับข้างๆคาเฟ่นะครับและผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครไม่มีเซิร์ฟ วี ไอ พี อย่างผมเนี่ยก็คือต้องระแวงนิดนึงนะครับผมต้องระแวงนิดนึงต้องระวังตัวมากๆนะครับผมคือเนี่ยเห็นปะผมจะเปิดฮาคิตลอดเวลาเพื่อดูว่ามีใครดักฆ่ากูหรือเปล่านะครับผม โอเควิ่งไปวิ่งไปแล้วก็ระแวงหลังไปสัตว์เอ้ยเดี๋ยวแม่งมาเจาะนะครับผม โอเคครับวิ่งไปเรื่อยๆและอีกอย่างนะครับถ้าเกิดใครมีผลถาวรเนี่ยเปลี่ยนเป็นผลแสงแล้วบินไปได้เลยครับแต่ผมไม่มีไงผมเป็นผลพระไง แล้วก็ผมคิดว่าผมจะเก็บผลพระเนี่ยเอาไว้ไปฟาร์มเจ้าสามดาบอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ ยังคิดดูคิดดูอยู่นะครับเพราะว่าผมผมเหนื่อยมากๆนะครับกับการทำ อี พี นี้นะผมเหนื่อยมากๆผมพูดเลยว่าผมเหนื่อยนะครับกว่าจะหาเจ้าสามดาบเจอนะครับผมก็ จุดนะครับผมเคยบอกไปแล้วนะครับใน อี พี ที่แล้วนะที่ผมบอกไปนะครับก็จะมีจุดประมาณนั้นนะครับหลักๆแล้วที่ผมเคยพูดนะครับผมจะเจอเจ้าคนขายเนี่ยอยู่ที่เกาะสุสานชั้นที่สามบ่อยมากๆนะครับผมก็คือเจ้าสามดาบเนี่ยที่ผมหาเจอเนี่ยก็คือเป็นอ่าเจ้าเกาะสุสานล้วนๆเลยนะครับผมเฮ้ยเชี่ยระแวงหลังว่ะ เย็นสันหลังแปลกๆนะ โอเคครับผมก็ขึ้นไประแวงไปเด้อ โอเคครับก็ถ้าเกิดใครไม่มีผลประตูแบบผมนะครับผมก็คือต้องวาร์ปเอาอย่างเดียวเลยเด้อก็ ผมอยากจะบอกว่าที่ผมทำได้เนี่ยก็คือครึ่งวันเต็มๆเลยนะ ครึ่งวันนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับหาดาบอยู่อย่างเงี้ยวนหาอยู่อย่างงี้นะครับไม่ต้องไปรับ quest นะผมเคยทำคลิปแล้วผมไม่รับ quest นะครับ คือทำวนอยู่อย่างงี้ครับคือเปลี่ยน channel เปลี่ยน channel ไปเรื่อยๆครับก็คืออยู่แค่เกาะเดียวผมเปลี่ยน channel ไปเรื่อยๆเลยแล้วผมก็หาเจอนะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบเที่ยงถึงจะครบนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครมีผลประตูเนี่ยก็คือจะไวหน่อยครับก็คือ channel นี้ไม่มีหาครบห้าจุดหกจุดเจ็ดจุดที่ผมเคยอ่าหาเนี่ย ถ้ามันไม่มีปุ๊บมันก็ warp เอ่อเปลี่ยน channel ได้เลยนะครับมันจะมีโอกาสหาได้เยอะกว่าถ้ามีผลประตูนะครับ โอเคครับก็วิ่งตรงนี้ก็ระวังร่วงกันด้วยนะครับผม โอเคครับก็กดคุยกับไอ้เจ้าคนขายนะครับผมจับเข้าไอ้เจ้าคนขายเลยนะครับก็หลักๆแล้วเราต้องมีเงินนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีประมาณล้านหนึ่งเนี่ยผมจะหลอมได้หรือเปล่ามันใช้สองล้านเย็ดเข้ต้องจ่ายเงินสองล้านและตอนนี้ผมมีล้านแปด และเงินผมไม่มี ผมต้องทำไงอ่ะผมต้องวาร์ปกลับไปเพื่อที่จะ เพื่อที่จะไป ไปไปไปหาเงินอีกใช่ไหม โอเคครับผมต้องวาร์ปกลับไปโลกสามเพื่อที่จะไปหาเงิน มาทำเจ้าสามดาบอีกรอบหนึ่งโอ้โอเคพระเจ้าจอร์จ โอเคครับตอนนี้ผมก็หลอมเจ้าสามดาบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็อ่า แม่ง กดอาชีพไม่ติด โอเคครับก็นี่ครับผมเห็นไหมคุณมีอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็นเจ้าสามดาบนี้เลย นะครับผมคือผมผิดหวังมากๆครับตรงที่เจ้าวาโดเนี่ยมันไม่ได้คาบอยู่ตรงปากแทนที่วาโดจะคาบอยู่ตรงปากแต่มันเป็นโซซุยนะครับที่คาบอยู่ตรงปากเข้าใจปะ คือในในวันพีซเนี่ยโซโลจะคาบอ่าวาโดเนี่ยดาบสีขาวเนี่ยอยู่ตรงปากตลอดเวลานะครับผมตอนที่สู้นะครับแต่เนี้ยมันเป็นเจ้าโซซุย กูผิดหวังมาก ผิดหวังมากๆครับผิดหวังมากแต่ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทำมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าดาบเนี้ย ทำยากมากแต่มันไม่คุ้มกับการที่ทำนะครับเห็นปะ เนี่ยเห็นปะโอ้โหแม่งแม่งเท่นะแต่มันไม่คุ้มอ่ะผมบอกเลยว่ามันไม่คุ้มอ่ะคือดาบอื่นแม่งเก่งกว่าเข้าใจปะดาบอื่นมันเก่งกว่าอย่างดาบโอเด้งอย่างเงี้ยคือมันเก่งกว่าเว้ยและอย่างดาบกาเวตี้อย่างเงี้ยมันมันมีประโยชน์มากกว่ามันคือมันดูดได้มันมี damage เข้าใจปะ อย่างหอกคาตากุริมันก็มันก็โอเคกว่าเออไม่รู้นะในความคิดผมนะคือผมเห็นน้องผมเนี่ยมาพีพีให้ผมดูนะคือเจ้าสามดาบเนี่ยมันค่อนข้างกระจอกเลย ในความคิดผมอ่ะ ผมก็ มี แอบหวังเล็กๆให้มันปรับให้มันปรับเถอะขอแค่ปรับเถอะ นะครับผมก็หลักๆแล้วเจ้าสามดาบนี่ครับเล่มละสองล้านนะครับสองล้านเบลีนะครับสองล้านเขียวนะครับรวมๆแล้วนะครับผมรวมๆแล้วดาบละสองล้านนะครับสามดาบเนี่ยที่เราไปหามาเนี่ยมันก็อยู่ประมาณหกล้านนะครับและรวมเจ้าสามดาบไปด้วยนะครับก็อยู่ประมาณ อ่าอีกสองล้าน นะครับผม อ่ะโอเคเนาะก็รวมเจ้าสามดาบนี้ด้วยนะอีกสองล้านนะครับก็จะหลอมเป็นเจ้าดาบนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปเก็บมาร์ทกันที่หลังแต่ตอนนี้ผมเหนื่อยมากๆผมไม่อยากเก็บไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้ผมอยากจะปิดคลิปไวๆผมพูดเลย แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยผมไม่ค่อยได้หาไอ้ไม่ค่อยได้เล่นสายดาบด้วยตัวนี้ผมเล่นสายผลนะครับเนี่ยเห็นปะเจ้าผลเสือเนี่ยผมก็ได้มาจากน้องในกิวโง่ๆเลยก็คือมันเหลืออยู่ผลหนึ่งมันเอาให้ผมมาเล่นนะครับ เออมากูก็เล่นเพราะว่ากูไม่ได้เล่นสายดาบเข้าใจปะกูเล่นสายผล โอเคไป ตอนนี้ก็ขอตัวไปคาเฟ่ก่อนนะครับเพื่อที่จะไปปิดคลิปนะครับผมเพราะว่า หลักๆแล้ว อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรครับแค่อยากจะมาโชว์ทุกคนว่ากูหลอมแล้วนะไอสัตว์สามดาบค่อนข้างยากเลย มันไม่ยากอะไรแม่งยากเก็บมาร์ท สามดาบเนี้ยก็คือมีเก็บมาร์ทนะครับแล้วก็หาหลักๆแล้วหาคือหายากมากๆนะครับหาค่อนข้างนานต้องใช้ ใช้แบบสมาธิล้วนๆเลยก็คือแบบถ้ามึงขี้เกียจอ่ะมึงไม่ได้เว้ยสามดาบอ่ะ แต่ถ้าเกิดมึงไม่ขี้เกียจอ่ะอย่างกูเนี่ยแม่งได้เออแปลกนะ แล้วก็ ที่ได้ก็แค่ทำคลิปผมบอกเลยว่าผมทำคลิปเนี่ยและสามสามดาบเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บมาร์ตตอนไหนด้วยนะ คือผมเล่นเป็นสายผลนะครับผมเล่นสายผลตลอดเวลานะครับผมไม่เล่นดาบเลย ก็ หลักๆแล้วเนี่ยเห็นปะผมจะใช้แค่กาวิตี้นะครับสมอผมทำมาก็ทำมาไว้อย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย <laughs> เซ็งว่ะทำมาแต่ไม่ได้ใช้กูทำมาทำเพื่ออะไรเนี่ยกูทำไปทำไมเนี่ยฮะ โอ้ โอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้เลยนะครับผมก็ ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าเวลาวันนี้ผมโคตรเหนื่อยโคตรเหนื่อยกับการเก็บมาร์ท เหนื่อยมากๆเก็บครบสามดาบโคตรเหนื่อย แต่ถ้าเกิดใครมีโปรแกรมผมบอกเลยว่าคุณจะไม่เหนื่อยและคุณจะทำไวมากๆ <laughs> ไปละไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าเด้อไปละเด้อ โอเคตอนนี้กูลืมบอกว่า อี พี หน้าผมจะพาทุกคนไปหาสมอเพราะว่ากูลืมตอนนั้นที่ผมพาทุกคนไปล่าปลาฉลามตัวเดียวคนเดียวนะครับแต่ ผมไม่ได้ทำคลิปสอนหาสมอ แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาสมอเว้ย โอเคครับ อี พี หน้านะครับผมจะพาทุกคนไปหาสมอนะครับผมก็ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับไปละกูเหนื่อยกูเหนื่อยไม่รู้จะพูดอะไรนะเหนื่อยมากๆก็ อี พี หน้าไปหาสมอกัน